ถ้ากลับลูกค้าไม่โอนนะ เออเอาเอ้ยทำไมมันติดมือขึ้นมา
ผมจะยืนอยู่อย่างนี้ อะไรครับ
เออ อ่ะ โอ้
ขายของเก่งขายของเก่งจ้างมา
อ่ะ ที่ที่อ่ะสามสิบสิบห้าวิอ่ะสิบห้าวิ present สินค้า
present สินค้าหน่อยค่ะคุณ
อ่าวันนี้เรามาในฐานะ
เอ่อฐานะ
ฐานะ
ฐานะมีฐานะครับผม
อ่ะ
ฐานะดี
ฐานะฐานะกำนัน
มีฐานะเขาเรียกว่า
อมรินทร์สามารถฟ้องได้ครับ
อ่าตัวแทนในการ present feature ของ Samsung Galaxy Z Fold ใหม่นะครับผมก็ของเต้กับนิวเนี่ยจะได้อ่า present feature ที่มีชื่อว่า Sketch to Image นะครับผมมันเป็นการแบบเหมือน feel ว่า
วาดรูปแบบง่าย
เราเจอเอารูปอะไรก็ได้นะครับ เราวาดอะไรลงไปอ่ะเราเดี๋ยว เอ ไอ มันจะ generate เราเองว่า สมมติแบบมันว้าวใช่ไหม
แป๊บนึงยังเล่าไม่จบค่ะให้เขาเล่าจบกันค่ะ
ถ้ามันว้าว
มัน generate อ่ะ
ให้เขาเล่าให้จบกันค่ะ
ๆถ้าใครดูเนี่ยขนาดเตวาดแบบอนุบาลอ่ะ
เออ
ยังได้รูปแบบจริงจังมาเลย
แต่โดย nature อะแข่งวาดรูปได้อันดับต้นๆอันนี้ตอนเรียนนะครับแข่งวาดรูปได้แต่ว่าบนเวทีอะเราต้องให้มันดู
อันดับต้นๆของอะไร
วาดไม่เก่งไงของชั้นเรียน
อ่า
ตอนไหนตอนอายุ
แต่
ตอนอ่าประถมครับ
ตอนสามขวบ
เออ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณวาดรูปไม่เก่งจริงๆวาดแบบว่าอนุบาลเลยมันมันจะ
โหย้ำจังเลยอ่ะ
generate ได้อย่างนั้นจริงๆปะ
มันอย่างจริงๆก็อันนั้นคือทำจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจะมีอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า ad เขาเรียกว่าเป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานออกมาให้ดูว่า ผมลองวาดแล้วผมไปแบบ
tutorial tutorial
เจอแบบสิงตรงสิงโตเนี่ยเราวาดอะไรใส่เข้าไปแว่นตาเขาเขาก็มีแบบเหมือนสร้างขึ้นมาเลย
เติมให้ได้เลย
แสดงว่าการที่เราวาดรูปไม่เก่งซัมซุงเขาเลยเลือกเรามาหรือว่ายังไง
ใช่ไหมใช่ไหม
เพิ่งบอกว่าได้รางวัลได้ฟังไหมครับ
อ๋อ อ๋อ ตอนไหนอนุบาลสาม
ไม่ไม่ตอนประมาณประถมอันนี้เรื่องจริง
อ่า
เดี๋ยวจะเอาถ้วยมาโชว์
โพสเอออ่ะ
เธอโพส
กระต่ายเป็น
เธอกลับไปโพสไอจีเลยเธอกลับไปโพสไอจีอวดเลย
เต่า อ่าแล้วคุณนิวเป็นยังไงบ้างคุณนิวเห็น
เนี่ย
skill
ครับ skill การวาดภาพคือการ
เออการวาดภาพของเราหน่อยเขาได้รางวัลมาเรา
ได้รางวัลมาส่วนผมเนี่ย คือจบชั้นครูมา
อ่าฉันครูคำนี้ไม่ค่อยได้ยิน
ใช่ ชั้นครูไม่มีเหรอ
คำเก่ามากเลยลูก
ชั้นครูคือข้างๆครูครู
คือหมายถึงว่าพูดไปเรื่อย
อ๋อ
เออไม่คือผมว่ามันแบบเราจะโชว์ให้ดูว่าแม้เราจะวาดอะไรแบบคือพอ
คือถ้าถ้า skill เราไม่ได้เก่งมากแต่แค่เราขอให้แบบ
เอ ไอ มันจับได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
สื่อ สื่อได้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันก็คือจะแบบได้เลย
ไม่แล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับ ไม่ได้เขาจะแบบเขาเรียกมี result ออกมาให้หลายแบบด้วยนะสมมติเราวาดนี้เขาจะมีให้เลือกเลยทำมาให้สักห้าแบบให้ดูว่าอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
generate มาให้
คือต่อไปแล้วคือพี่เตไม่ต้องบินไปต่างประเทศละ
ใช่ก็ก็บอกแล้วไม่ต้องไป
เออไม่ต้องไปละไม่ต้องไปเที่ยวแล้ว
ถ่ายตามผนังห้องน้ำอ่ะ
จะไปรีเวิลก็พอ
ใช่
ใกล้
ไม่ต้องเข้าป่าอะไรละ
ถ่ายที่ชั้นสามสิบตึกแกรมมี่ครับ แล้วเดี๋ยววาดงูวาดเงี้ยวอะไรเข้าไปเดี๋ยวก็เป็นสัตว์
จริงๆเอาจริงๆเรารู้สึกไงบ้างเรามาเป็นหนึ่งในครอบครัวซัมซุง
ครับก็เขาเรียกว่าดีใจและภูมิใจมาตลอดนะเพราะว่าซัมซุงก็ผมว่าเป็นแบบหนึ่งในแบรนด์ที่มีเขาเรียกว่าแบบเป็นเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมนะครับอย่างอย่างเรื่อง เอ ไอ เนี่ยเขาก็เป็นนำหน้าคนอื่นมาก้าวหนึ่งเสมอครับ
ใช่แล้วครั้งนี้ก็มี feature ใหม่ๆมาแนะนำ
ใช่แล้วแบบ
พี่ชมเองด้วยที่แบบแนะนำตัวนู่นนี่นั่น
เราก็เรียกเป็นฟีเจอร์ที่มันใช้งานจริงได้ในชีวิตประจำวันนะครับอย่างฟังก์ชันของแม่ชมนะครับแบบเป็นอะไรแบบอะไรนะ
ครับ คิดคิดคำพูดให้
ที่มันแบบเออเราสามารถจะแบบเขาเรียกเราจะเขียนอีมงอีเมลอย่างเงี้ยบางทีอ่ะคนเราแบบบางทีไม่รู้ภาษาทางการ เราพูดจบเดี๋ยวเขาเรียบเรียงให้เลยว่าอยากได้ภาษาแบบเป็นภาษาลงโซเชียลหรือภาษาแบบทางการอะไร
เหมาะเหมาะ เหมาะกับ ฉันมาก
ใช่อย่างนิวเงี้ยเขาจะแบบพูดภาษา
ทำไมอ่ะ พูดไม่ค่อย ไม่เก่งแต่รักหมดใจ
อ่า
แค่นั้นแหละ
โอ้จริง
เราขายหน่อยหน่อยพี่เตพี่เตเออ
อยู่แบบ
อยู่เอเจ็ดอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าพี่ชมก็อยู่มาตั้งแต่กล้องกล้องถ่ายกล้องดิจิตอลพี่ชม
ผมอยู่ใช่เอ่อแต่ก่อนจะมีกล้องคือ Samsung เอ็น วี นะครับถ่ายเป็นเป็นแบบเป็นเม็ดเม็ดเรียงกันแล้วผมใช้ตั้งแต่ ดี เก้าร้อย
เออ
เป็นเม็ดเรียงกันไปหาได้ครับ Samsung เอ็น
อ่า
วียี่สิบสี่ เอช ดี ลองไปหาดูได้เป็นเม็ดเม็ดเรียงกันแล้วเป็นรูดขึ้นรูดลงนะผมใช้อยู่
อ่า อ่าอยู่มาจริงปีหน้าต่อแน่นอน
อ่า
อ่ะโชว์อีกรอบนึงค่ะ
โชว์ของค่ะอ่า
อ่าเออ อ่ะมาถึงเรื่องเราติดลิฟต์ยังไง
ช่วง
ติดลิฟต์ยังไง
ติดลิฟต์ไม่ไหว
ช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่เมืองไทย
ไม่เขาถามเรื่องติดลิฟต์ก่อน
เจ็ดเลยอะ
ติดลิฟต์
ติดลิฟต์
ได้เลยนะ
ติดลิฟต์ยังไงสาววายแทบใจละลายการติดลิฟต์
เราเราไปทานข้าววันนี้ร้านร้านหนึ่งครับแต่ว่าลิฟต์ที่นั่นน่ะคือมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นลิฟต์เก่าลิฟต์ค่อนข้างเก่าเลยแล้วก็ทีนี้เหมือนเราเข้าไปในลิฟต์อ่ะ
อ่า อ่า
บรรยากาศลิฟต์ก่อนเก่าและแคบ
เก่าและแคบขึ้นเป็นลิฟต์ลิฟต์โบราณ เราตีตีจากเอ่อ จากสายตาดูแล้วประมาณแบบน่าจะแบบสามสิบปี up
อ่า
อ่าแต่ว่ามีการ maintenance อย่างดีเออแต่ว่าแต่ว่ามันเก่า
อ่า อ่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงทำไมอยู่ดีมัน
เออ
ก็ด้วยความที่ลิฟต์มันเขาเรียกว่ารอนานมากทางพี่กาด
ไม่ขยับ
ใช่
พี่กาดเขาก็บอกเข้ามาเข้ามาให้แบบให้หมดเลยอะไรเงี้ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยตำแหน่งการยืนนะครับเป็นนิวยืนตรงนี้นะครับ
อ่าอ่าแป๊บนึงพี่ขยับก่อนนะกล้องเก็บไม่หมดค่ะกล้องเก็บไม่หมดค่ะ
นิวยืนนี่
เตยืนอย่างนี้
นี่ยืนนี่
มีอีกสองคนยืนอีกสองคนยืนก็คือยืนแบบแทบจะขยับไม่ได้
อ่า อ่า
มันคือแบบเนี้ยก็คือเต็มลิฟต์แล้วคือลิฟต์ลิฟต์ใหญ่เท่าโต๊ะนี้เลย
อ่า อ่า
อ่า
ลิฟต์ใหญ่เท่าโต๊ะนี้เลย
คือ
คือแพนมาดูโต๊ะหน่อยเป็นโต๊ะใหญ่แค่ไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวใช้โดรนใช้โดรนถ่าย
เออจริงประมาณนี้จริง ประมาณนี้จริง
อ่ะเต้อ่ะอธิบายที่สี่คนทำอะไรกันอยู่ในลิฟต์
โต๊ะใหญ่เท่านี้จริง หกคน
หกหกโอ้
เอาหกด้วยเป็นคู่เลย
พอคนอยู่ในอยู่ในนั้น
หกคน
หกคนยืนอย่างนี้
ยืนนี้อ่ะโทษนะครับมายืนด้วยกันหน่อยจะได้รู้ภาพ
เอาง่ายคือถ้า
มามายืนด้วยกันหน่อยจะได้รู้
อ่ะหกคนทำไงแต่ละคนทำยังไงบ้าง
ฮะ หกคืนหกคนแล้วพอพอตอนลงมาลิฟต์มันก็จะเริ่มแบบโยโย่ครับ
อ่า
อ่ะ
อ่าโยโย่
กระตุกนิดนึง
คือลิฟต์เขาทานเยอะแล้วเขาไม่
ไม่นิดนึง เคยเล่นโยโย่ไหมตอนเด็กๆอ่ะ
อ่ะเออ
ดึงดึงเหรอ
เออ
อ่า
เออดึงดึง
นี่มันเกิดมาสอนอะไรว่ามัน
ตอน ตอนนั้นใจไม่ดีแล้วใช่ไหมตอนนั้นใจไม่ดีแล้วหรือว่าได้สนุก
ไม่ตอนนั้นก็ก็รู้สึกว่าเอ้ยปกติเราก็เจอโยโย่อย่างนี้มาบ่อยแบบ
อ่า
อ่า
เอฟเฟกต์โยโย่อย่างนี้มาบ่อยเออแต่ว่าไม่
อ่า
เราเริ่มใจเสียตอนมันมีเสียงตึ้งอะที่มันไม่มา
มันตึ้ง
อ่า
อ่า
ตึ้ง แล้วลิฟต์มันไม่เปิด
ไม่เปิด
อ่า
แล้วทีเนี้ยตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกอะไรครับจนแบบการ์ดเขาก็กด เอส โอ เอส ไปกดมันก็จะมีเสียงตื้อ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 อะไรเงี้ย
เออ
รอรอติดต่อกับทางแบบทาง เอฟ บี ไอ ให้เขามาช่วยเรานะครับ
ไม่เอาเอาแค่
โอ้ย
ไม่ทางทางอะไรก็แล้วแต่เอ่อทางเจ้า
เจ้าหน้าที่พอเจ้าหน้าที่
ใช้เวลานานไหมกว่าจะเออมีคนมาช่วย
หน้าที่ อะไรครับนะ
ไม่มีใครมา
อยู่ในนั้นนานไหมอะ
ก็นานนะ
อ่า
คือคือกับคือตอนแรกกดกดกดไอ เอส โอ เอส ไปใช่ไหมก็ไม่มีใครตอบแล้วก็ตะโกนเรียกก็ไม่มีใครตอบเคาะลิฟต์แล้วอะไรก็ไม่มีใครสนใจอะไรแล้ว
อ่า อ่า
แล้วแล้วมันออกมาได้ไง
แล้วตอนนั้นคิดยังไงตอนนั้นแต่ละคนคิดยังไงถ้าออกไปไม่ได้อ่ะ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมมาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าเราต้องแบบส่งอะไรต่อให้คนรุ่นหลัง
ภาพสุดท้ายภาพสุดท้าย
ใช่
นึกถึงวิลเลียมขึ้นมาเลยภาพสุดท้าย
อ่า
ผมหยิบโทรศัพท์ซัมซุงขึ้นมาเพื่อที่จะแบบ
โอ
เป็นตัว้สื่อสื่อต่อไปเลยว่าเราจะส่งอะไรต่อให้รุ่นคนรุ่นหลัง
อ๋อเป็นอ๋อเป็น story ซัมซุงอ่า
อ่ะจริงๆตอนนั้น
แต่วินาทีนั้นเนี่ยของผมจะคิดว่าเฮ้ยดาราเดลี่จะลงข่าวเราว่าอะไรวะ
พาดหัวรอพาดหัวรอ
สิ้นชื่อนักแสดงอะไรอย่างงี้เราเราเราคิดแล้วว่าแบบ
เอาใหม่สิพาดหัวว่าอะไรนะ
เอาไป พาดหัวพาดหัวสิ
เออเพราะเตบอกเตคิดว่าพาดหัวมันต้องมีประมาณไหน
แต่ผมว่ามันต้องขึ้นต้นคำว่าสิ้นชื่ออะแล้วเดี๋ยวชื่ออะไรเดี๋ยวว่ากันแบบ
มันต้องแฟนคลับ ช็อกแฟนคลับช็อก
อ่ะ
ปิด
เอาแฟนคลับ
แต่ความช็อก
หรือไม่ก็ปิด
ช็อก
เออ
ตำนานเบเบลูก้า
เอาปิดตำนาน
ปิดตำนานปิดตำนานโพก้า
นี่ตำนานคู่จิ้นเหรอ
สาววายใจหายอย่างนี้เหรอ
เรือเรือ
สิ้นแล้วโพก้าอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
แต่มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่นิวใช้พละกำลังสุดท้าย
คือผมอะผมพออยู่ในนั้นผมรู้สึกว่ามันแบบรู้สึกว่าอากาศมันน่าจะน้อยมากแล้วแล้วรู้สึกแล้วว่าเราอาจจะแบบเป็นเรื่องซีเรียสแล้วจริงๆ
อย่าบอกพี่ไผ่ลูก
เรามี มีเรามีอาการ panic
ไผ่ปอดเหรอ
คือตอนแรกที่เขาถ่ายคลิปอะตอนยังไม่ได้ซีเรียสมากตอนที่เขาถ่ายคลิปอะเขายังมีอารมณ์เล่นได้อยู่แบบ
แต่ พอถ่ายสักพักหนึ่งมันรู้สึกว่าแบบ
อันนี้ไม่ใช่เล่นๆละ
เอ้ยมันเริ่มนานแล้วแล้วมันรู้สึกไม่ใช่เล่นแล้วก็เลยปิดเครื่องแล้วผมพูดว่าเออไม่สนุกแล้วว่ะแล้ว
เอ อ
แล้วปิด
panic เลยตอนนั้น panic มาเลยไหม
แค่แค่ไอคนนี้จะ panic กว่าคือหน้าหน้า
ผมไม่ได้ผมยืนเฉยๆ
ผม ผมนี่ผมชวนอะไรคุยนะมันก็ ใช้ใช้พลังงานให้น้อยลง
ใช่ผมจะคิดว่าเราต้องรอดคนสุดท้ายเราต้องกินเนื้อคนอื่นเพื่อคือ
หรือว่ามันคิดมันคิดพาดหัวอยู่
เราต้องรอด เตตะวันเลือกกินเนื้อเพื่อนดำประทังชีวิตอยู่ต่อในลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะ แล้วสรุปแล้วมันออกมายังไงมันมันเปิดยังไง
สุดท้ายสุดท้ายแล้วผมก็พยายามจะแง้มเปิดออกมาแต่ว่าแต่ว่าการเขาบอกว่าไม่ให้เปิดว่ามัน
ไม่ให้เปิด
คือจริงๆมันเป็นกฎของเขาแหละหมายถึงว่าถ้าเกิดเปิดมาลิฟต์มันอาจจะตกลงมาอีกแล้วอาจจะอันตราย
อ่ะ
แล้วอาจจะตัวขาดได้
กับใครได้
แต่เรากลัวแต่เรากลัวว่าเปิดแล้วเราต้องจ่ายค่าลิฟต์เพิ่มใช่ไหม
ใช่ ไม่ซึ่งเขามีกล้องวงจรปิดแล้วกล้องวงจรปิดนั้นเห็นหน้าพวกเราทุกคนด้วยนะ
เดชะบุญกล้องวงจรปิดมีแต่ว่าใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อน
อ่า
คิดว่าไงกล้องวงจรปิดใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อน
อ่ะแล้วพอหลังจากนั้นไม่มีความกลัวที่แคบกันไหมอ่ะเพราะว่าหลังจากที่
ใช่ หลังจากนั้นผมกลัวเลยผมไปเข้าลิฟต์ที่ลอนดอนอ่ะคนจะเข้ามาผมแบบยาเอาแบบเหมือนเอาดี
อันนี้ไม่ได้ขิงนะว่าไปลอนดอนต่อ
อ่า
เล่าให้ฟังเฉยๆโอเค
อ๋อแล้วให้ฟังเฉย
แต่ใช้เวลานานว่าจะมีคนมาช่วยออกมาได้
หมายถึงว่าใช้เวลาในการสามารถต่ออีกนานไหม
ก็ก็แหกออกมา นิวนิวแหก
ไม่ใช่ อยู่ในลิฟต์ป่ะเออนานแค่ไหน
ไม่มีไม่มีเอาสุดท้ายก็เลยใช้มือดันแล้วก็กัดว่า
คนเดินออกมา
no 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 ผมไม่สนใจแล้วคือ no ตอนนั้น
ไม่ตอนแรกสนใจก่อนตอนแรกไม่ตอนแรกนิวแหกแล้วพอไม่ใช่
เวลาแล้ว
พอการบอก no อ่ะนิวก็ครั้งแรกฟังก่อน
ตอนแรกตอนแรกก็คือแบบเออมันมันอันตรายจริงแหละ
อะไรจริงก็ไปทำแต่สุดแล้ว
ก็ยืนต่อประมาณห้านาทีรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้ว
ถ้ากูไม่เปิดอ่ะกูตายแล้ว
ใช่
ยอมเปิดออกไปแล้วตัวขาดยังจะดีสักกว่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะ
นิวก็เลยแหกแล้วก็รอดออกมาได้
แสดงว่าสุดท้ายเราต้องเข้าลิฟต์คนละตัวเพราะว่าจะได้เหลือหนึ่งคนเพื่อให้โพก้าอยู่ต่อไป มีคิดมาคิดมา
ไม่ แต่ก่อนที่จะลงอ่ะผมบอกทุกคนแล้วให้ทุกคนเดินลงกันไหมมันแค่หกชั้นเอง
ว่า
อ่
แบบ
เออ
ลิฟต์มันเก่าแล้วผมไม่อยากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนตอนขึ้นมามันก็แบบรู้สึกไม่ดีกับลิฟต์ตัว
า อ่า อ่า
เออ
นี้อยู่แล้ว
อ่
ดีแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
าโอเค
อ่ะโอเคเขาบอกหมดเวลาแล้วโอเคค่ะ
อ่า แสดงว่าวันหลังต้องลงลิฟต์ทีละคน
ไม่เอาไม่ไปไม่ไปอยู่ต่อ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 
ไม่เอาอยู่ต่ออยู่ต่อเอาอยู่กันมาอ่า
แป๊บนึงมันก็ดึกแล้วพี่ก็อยากกลับบ้าน เดี๋ยวไม่เดี๋ยวติดอีก
ฮะ
เออ
เดี๋ยวนี้พี่ติด
ลิฟต์ที่นี่เหรอ
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาตรงนี้แหละ
อ่ะ
อ่ะฝากครอบครัวซัมซุงสุดท้ายอ่ะ
ครับผมก็ใครจะขึ้นลิฟต์นะครับให้ดูดีๆว่า
ไม่ใช่
เอาซัมซุงก็ฝากด้วยนะครับ Samsung Galaxy Z Flip หก แล้วก็ Z Fold หกนะครับผมเพิ่งเปิดตัววันนี้เลย
ซี โฟหกครับ
แล้วก็มาพร้อมกับเขาเรียกว่า
ฟีเจอร์ใหม่ๆ
แล้วยังมีเขาเรียกว่า Galaxy Ring มาด้วยเป็นอ่าเป็นแหวนที่เขาไว้แบบวัดสุขภาพนะครับแล้วก็มี
โอ้ได้ได้มาก
Galaxy Watch ตัวใหม่ด้วย อันนี้เป็น Watch ตัวใหม่ที่แบบเขาเรียกว่าหน้าจอทนทานกว่าเดิมนะครับเป็น Aerospace Grade Titan อ่าแบบวัสดุดีมากนะครับฝากทุกคนด้วยก็สำหรับเขาเรียกว่าใครที่อยากอัปเกรดมือถือใหม่ซึ่งมือถือตัวนี้
ใครที่เล็งๆอยู่
ใช่ก็มีความฉลาดล้ำขึ้นมาอีกหลายขั้นเลยเอาเรียกว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นมากอย่างเช่นแบบฟังก์ชันของพวกเราที่แบบ อ่า Sketch Image นะครับ ก็สามารถวาดรูปอะไรแล้วก็ generate ออกมาเป็นภาพงานศิลปะได้เลย
ใครใครถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจยังไงก็แบบเอามามาลองเล่นดูได้ครับผม
ครับผม ไปลองเล่นก่อน
อ่าอ่ะโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
พี่เตพี่เตซับนิดนึง
ถ่ายรูปกับการต้องต้องของคน
รับเอ้ยรับ